ก็สวัสดีนะคะ ป้านุชกลับมานั่งที่ออฟฟิศตัวเองวันนี้นะคะ ก็ อยากจะมา ให้กำลังใจกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ เรามีลูก บางครั้งก็คิดเรามีลูกเพราะอะไร เรามีลูกเพื่ออะไร ใช่ไหมคะ ก็อันนี้ไม่ได้มาดราม่านะคะ แต่ในพูดในฐานะที่ เป็นแม่คนหนึ่งที่ เคย พยายามที่จะ นำพาลูก มาอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ป้านุชได้ออกไปต่างจังหวัดนะคะ เหมือนกับประมาณว่าอยากไปอยู่คนเดียวเงียบๆ เพื่อไตร่ตรองแล้วก็คิด ก็คิดถึงเขาอะนะคะ ก็ ลูกสาวคนเล็กก็ครบไม่ยี่สิบเก้าก็สามสิบน่าจะสามสิบแหละ วันที่สิบเก้านะคะ เดือนกันยา พอเราอยู่คนเดียวเงียบๆ อยู่ในความมืด แต่ เรามองรอบตัวเรานี่ เห็นดาวเต็มท้องฟ้านะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าป้านุชเนี่ย ได้ออกต่างจังหวัด สองคืนสามวันกับเพื่อนคนไทยคนหนึ่งอะนะคะ แล้วก็ได้เล่าชีวิตส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่ ลูกป้านุช แทบไม่มีใครรู้นะคะว่าแม่คนนี้ ต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว โดดเดี่ยว เพื่อจะหาเงินส่งเสียให้เขาได้ร่ำเรียนกัน แต่ณวันนี้ที่เขาได้เติบโตกันแล้ว เขาก็ไม่ต้องการเราแล้ว ในความรู้สึกของป้านุชนะ ป้านุชนะคะป้านุชอยากเมาส์นะคะ วันนี้ก็เลยอยากมา ให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนป้านุชนะคะ แล้วก็อาจจะมี ลูกของเราซึ่งเขาอาจจะเติบโตกับพ่อของเขา หรือเติบโตกับแม่เรา หรือเติบโตกับญาติเรา แล้วความผูกพันของเรามันก็หายไป ทั้งๆที่เราเป็นแม่ เราอยู่ต่างประเทศ เขาก็ต้องคิดว่าเราน่ะ เห็นแก่ตัว ไม่อยากเลี้ยงดูเขา แต่เขาก็ลืมไปว่านะคะว่า ชีวิตต้องใช้เงิน สิ่งที่เขามีใช้ สิ่งที่เขามีกินมีได้ และที่เรียนจบ ก็เพราะว่า พ่อแม่ที่อยู่ต่างประเทศที่จะต้องฝากเขาไว้กับคนที่เมืองไทย เลี้ยงดูเขา เพราะเราจะต้องออกมาหาเงินเพื่อ หาเงินให้ลูก ส่งเงินให้คนทางบ้าน ก็เนี่ยค่ะ ไม่ได้มาทวงบุญคุณนะคะ แต่เราก็กลัวเด็กสมัยเนี้ย เขาจะแก่ก่อนรวย เพราะว่าความคิด อีโก้ของบางคนที่ คิดในทางที่กลัวจะออกมาจาก comfort zone ก็คือกลัวที่จะกระโดดข้าม มาอยู่กับแม่ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าใครติดตามช่องปนุนนะคะ ขอบคุณมากเลย Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วก็ขอบคุณมากที่เข้ามากดไลค์ Subscribe ให้ปนุษนะคะ วันนี้ก็เลยอยากมาพูดในหัวอกของคนแม่เป็นแม่นะคะ เพราะว่านี่ก็เข้าปีที่สอง ที่ลูกของปนุษเนี่ย ได้หายไป หายไปในข้อนี้ก็คือเขาไม่ได้โทรติดต่อป้านุชใดๆทั้งสิ้น ปีใหม่ วันเกิด หรือวันแม่ เพราะว่าเมื่อสองปีที่แล้วป้านุชได้กลับบ้านนะนะคะ ย้อนความหลังนิดนึงว่ามันแตกหักได้ยังไง ก็คือ ลูกคนเล็กเนี่ย ถ้าเขาเชื่อป้านุชณวันนั้นนะคะ ป่านนี้เขาก็ มาอยู่กับแคนาดากับป้านุชเนี่ยเรียบร้อยแล้ว อาจจะเริ่มทำงานไปด้วย แล้วก็อาจจะเรียนไปด้วยนะคะ ได้ ดิโปลมาในอนาคต หรือถ้าเขาอดทนสักหน่อยนะคะ เขาก็สามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ทำหนังสือเพื่อเชิญแฟนสาวเข้ามานะคะ ลูกป้านุชก็เป็นทอม ก็บอกตรงๆนะคะ เขาก็เป็นทอม แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะคะ ไม่ได้ซีเรียสว่าเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาก็แค่ ขอให้เขาเป็นคนดีใช่ไหมคะ จนทุกวันนี้นะให้เห็นเศรษฐกิจที่บ้านเมืองเราค่อนข้างที่จะลำบาก อาชีพที่เขาทำ อีกหน่อย เอ ไอ ก็ ต้องทำงานแทนเขาเพราะว่า ค่าจ้างถูกกว่างานเร็วกว่าใช่ไหมคะ แต่ป้านุชก็หวังว่า เขา จะใช้อาชีพนี้เลี้ยงดูเขาได้จนอายุเขามากขึ้น เพราะตอนนี้เขาก็สามสิบแล้วนะคะป้านุชก็จะห้าสิบสี่อีกสามเดือนนี้นะคะ แต่ประเด็นก็คือวันนี้ไปดูแอปของ TikTok นะคะ ก็มีคุณตาคุณยาย ร้องไห้กันเราก็แบบ สะเทือนจิตสะเทือนใจคนเป็นแม่นะคะว่าเออ คุณแม่เขาเป็นเออเขาเรียกอะไรอะต้องต่อท่อใช่ไหมคะแล้วก็เป็นรูอยู่ตรงนี้พ่อก็ต้องคอยๆเช็ดเสลดให้ทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะคุณตาก็ร้องไห้ว่า ลูกชายอะ มาขอเงินเขาเพื่อไปทำทุนไปทำธุรกิจแต่ หายไปเลยก็คือคุณตากับคุณยายเนี่ยเป็นหนี้เป็นล้าน นะคะหนี้เป็นล้านแล้วก็ ลูกเขาได้ทิ้งไม่ติดต่อกับเพราะว่าคุณตาคุณยายไม่มีเงินจะให้ผลาญแล้วเอางี้ดีกว่า คุณตาเขาก็เลยอยากว่าอย่างน้อยเนี่ยให้มาดูใจแม่หน่อยเพราะว่าแม่ก็ อายุเยอะแล้วก็ป่วยติดเตียงแล้วนะคะ ฟังแล้วก็แบบสะเทือนใจแบบเออเนาะ ป้านุชก็มีลูกแล้วก็คงจะหลายๆคนที่มีลูกในลักษณะที่แบบทิ้งพ่อทิ้งแม่ ลืมบุญคุณพ่อลืมบุญคุณแม่ไปแล้วนะคะเพราะเด็กบางคนนะคะเอาบางคนนะเอาบางคน ที่ คิดว่าเขาโตแล้ว บุญคุณไม่ต้องมาใช้กันเพราะว่าฉันไม่ได้ขอมาเกิด เราก็นึกอยู่ในใจว่าเออเนาะบางคำที่อาจารย์ ที่ชื่อดังนะคะก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นประเด็น เขาก็บอกอืมถ้าเขาเขาไม่อยากของมาเกิด ลูกนี้เราเอาขี้เถ้ายัดปากเขาก็ดีแต่ความจริงมันไม่ใช่ไงคะป้านุชนี่มีลูกตอนอายุยังน้อยนะคะสมัยก่อนเสียใจมากบอกทำไมฉันมีลูกอายุยังน้อยนะคะเป็นขี้ปากชาวบ้านแม่ก็แบบ เสียใจนะคะแม่ป้านุชเขาก็เสียใจว่าเออลูกอะท้องก่อนแต่งสมัยยุคเก้าสิบนะเนาะ เราก็พยายามที่ จะปรับปรุงตัวเองนะคะ ปรับปรุงตัวเอง หาความรู้หาอนาคตพอป้านุชหาอนาคตได้ก็คือมาอยู่กับสามีต่างชาติทำงานเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันใช่ไหมคะป้านุชก็ทำงานเจ็ดวัน เพื่อจะส่งเสียเลี้ยงดูแม่เลี้ยงดูลูกทั้งสองพยายามที่จะส่งเสียให้เขาเรียนให้สูงๆมากที่สุดแต่ณวันนี้ เวลานี้ เขาก็ หายไปก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้เราไม่ได้มีประโยชน์อะไรให้เขาแล้วในเรื่องของเงิน นะคะคือเขาไม่ต้องการเงินจากเราแล้ว ถ้าใครติดตามช่องป้านุชล่าสุดก็คือลูกชายป้านุช ขอยืมเงินป้านุชหนึ่งแสนบาท แล้วเขาก็ได้เงียบไปป้านุชไม่ได้ให้นะคะเพราะเราก็อยากรู้ว่า เขา จะโทรมาถามไถ่ไหมเหมือนการลองใจนะคะเพราะว่าเราก็เป็นแม่เรามีสิทธิ์ ถูกไหมคะเรามีสิทธิ์ในเมื่อถ้าเธอจะเอาเงินฉันน่ะเธอต้องห่วงใยฉันด้วยแต่เปล่าค่ะ เขาไม่เคยโทรไม่ติดต่อ ก็คือเหมือนกับป้านุชไม่มีประโยชน์แล้ว จบ โอเค ส่วนคนเล็กนี่ป้านุชมันนึกเสียใจแล้วก็เสียดายโอกาสของเขานะคะ เพราะว่าตอนป้านุชทำคลิปอันแรกเนี่ยเกี่ยวกับลูกไม่อยากมาแคนาดา เพราะว่าเขากลัวว่าการที่จะอยู่กับแม่เขาเนี่ยจะทำให้เขาเสียสุขภาพจิต เขามีอนาคตแต่เขาจะต้องเสียสุขภาพจิต สำหรับคนเป็นแม่ก็แรงอยู่นะคะ แต่เราก็ไม่เป็นไรเอาโหสินะคะ เราก็ไม่อยากไปแช่งลูก แต่ประมาณว่าเออ ถ้าเขาโตแล้วเนี่ยอายุสามสิบ เขาน่าจะเริ่มที่จะคิดได้ แต่สุดท้ายเขาก็ยังคิดไม่ได้นะ สามสิบ เมื่อวันที่สิบเก้า ปานุก็รอเขาโทรมานะ หรือเขียน เท็กซ์มาหรือไลน์มาก็ยังดีเปล่า ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าเออเนาะเด็กสมัยนี้เขาคิดอะไรของเขาเนาะใช่ค่ะ เราเป็นพ่อแม่ยุคมิเลเนียมนะคะ ยุคเจเนอเรชันนี้ก็คือเลี้ยงได้ต่อตัว หัวใจเลี้ยงเขาไม่ได้ เพราะด้วยโลกความเครียดสมัยนี้ แต่มันก็เป็นอยู่ที่นิสัยคนนะคะ ที่ใช้คำว่าสันดานนะคะ เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาไม่ได้สายพันธุ์เราเลยหรือยังไง หรือสายเลือดเราเลยยังไง เราแค่เป็นคนตั้งท้องแล้วก็ปล่อยให้เขาโตมา แล้วไอ้ที่เราความผูกพันให้เขาเนี่ยมันไม่มีเลยใช่ไหม เราก็โอเค ป้านุชก็เลยเข้าป่าไปนะคะ ไปทำสงบจิตสงบใจก็ไปอยู่กับบรรยากาศที่แบบที่ทุกๆคนเห็นนะคะ เงียบสงบผ่อนคลาย บางครั้งชีวิตเราต้องการเวลาที่สงบนะคะ คือทบทวนคิด แล้วก็ปล่อยแล้วก็วางลงนะคะ ก็วันนี้ป้านุชก็เลยอยากจะออกมาเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะคะ ที่อยู่ในจุดวิกฤตของคาดหวังลูก หรือผิดหวังกับลูกนะคะ ผิดหวังกับลูก ซึ่งเราอุ้มท้องเข้ามาในฐานะแม่ พ่อก็ทำหน้าที่ประคบประหงมแม่ตอนท้องลูกนะคะ ก็ยังนึกอยู่ในใจว่าเออเนาะเด็กสมัยนี้นะคะ จะต้องแก่ก่อนรวย เพราะว่าที่มองเห็นเนี่ยเขาอยากรวย แต่เขาไม่อยากลงแรง ลงแรงใช่ไหมคะ มันรู้สึกมันย้อนแย้งกันนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเราก็ได้นั่งอยู่ห่างรอ แล้วก็คาดหวังว่าให้เขาน่ะมีความสุขของเขาเองนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่อยู่เมืองนอกนะคะ อยู่ในสถานะเดียวกับป้านุชนะคะ ที่จะต้องทำงานส่งเสียคนทางบ้านนะคะ ถ้ายังต้องมีอยู่ก็อย่าลืมหาเงินเก็บไว้ให้ตัวเองด้วยนะคะ เก็บเงินไว้ช่วงที่เราจะต้องไม่มีใครมาเลี้ยงดู ไม่มีใครที่จะออกไปเดินซื้อข้าวให้เรา หรือพาเราไปโรงพยาบาล หรือพาเราออกไป ซื้อกับข้าวนะคะ พยายามรักตัวเองให้เยอะนะคะ รักตัวเองวันนี้นะคะ ให้มากกว่าเมื่อวานนะคะ รักตัวเองให้มากกว่าเมื่อวาน ส่วนพรุ่งนี้ก็คือวันใหม่นะคะ วันนี้ป้านุชก็เลยกลับมาบ้านมานั่งทำความสะอาดนะคะ ก็เลยรู้สึกอยากจะคุยอยากจะแบ่งปันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันก็จะผ่านไป แล้วเราก็มานั่งคุยเรื่องที่มีสาระนะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ นี่เรื่องอีกเรื่องนึงเรื่องสำคัญ เพราะว่าป้านุชนี่เรื่องสุขภาพตอนนี้จะเรื่องใหญ่นะคะ แล้วก็ได้เขาเรียก refer form นะคะ จากคุณหมอฮอร์โมนมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้จะโทรเพื่อจะไปอัลตราซาวด์นะคะ ลูกป้านุชเขาก็ไม่เคยสนใจตรงนี้เออแม่ผ่าตัดเสร็จหรือยัง เพราะว่าตอนล่าสุดที่เจอกันปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ นี่ก็จะสองปีแล้วใช่ไหม เขาก็รู้นะคะว่าป้านุชเนี่ยต้องมีการผ่าตัดหลังจากหลังจากกลับมาจากเมืองไทย ก็ไม่มีใครถามป้านุชสักคำว่าแม่อาการเป็นยังไงบ้าง อาการดีขึ้นไหม จะมาอยู่เมืองไทยไหม พาลุงมาอยู่ไหม ไม่มี หรือเพราะว่าเราคาดหวังเกินไป แต่ป้านุชก็ไม่เคยไปเรียกร้องอะไรจากเขานะคะ ว่าเออแม่อยากได้เงินสักแสนนะ แม่อยากได้เงินอย่างนี้นะ เราก็ไม่เคยนะคะ เรายังคิดอยู่ในใจว่า ถ้าเกิดเราเป็นแม่ที่ไม่ได้อยู่ณจุดตรงเนี้ย ที่จะต้องทำนาปลูกข้าว หรือเป็นแม่ที่แบบเราไม่สามารถที่จะมาอยู่หาเงินเลี้ยงตัวเองได้เนี่ย เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะคะ ที่ป้านุชเห็นที่เมืองไทยเนี่ยแก่เฒ่าไม่มีเงินเลี้ยงตัวเอง ก็พยายามจะขอลูกเดือนละแปดเก้าร้อยหรือแค่พยุงตัวเองชีวิตไปวันๆเขาก็ยังหาไม่ได้นะ รู้สึกดูแล้วก็สะท้อนจิตใจตัวเองว่าเออเราก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ ว่าที่อยู่เมืองนอกมาได้จนถึงณปัจจุบันโดยไม่ได้ขอเงินใครสักบาททางเมืองไทยครอบครัวนะคะ ไม่เคยป้านุชทำงานสู้ชีวิตนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังอยู่เมืองนอกนะคะ แล้วก็เป็นพ่อเป็นแม่ที่ยังต้องเลี้ยงดูคนทั้งบ้านนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมเก็บเงินไว้กับตัวเองนะคะ หาความสุขให้กับชีวิต ออกไปหาความสุขกับตัวเอง รักตัวเองให้มากกว่าเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน แล้วก็อยากจะมาแบ่งวิวทิวทัศน์ใบไม้เปลี่ยนสีที่ป้านุชไปเห็นมาเมื่อสองวันก่อนนะคะ ดาวเต็มท้องฟ้าเราก็มานั่งคิด เฮ้อ ถ้าเกิดลูกเราฟังเราสักนิด เราคงจะมีเขาดูดาวพร้อมกับเรา หรืออยู่ข้างๆเรา แค่นั้นละค่ะ อยากให้เขาเห็นในสิ่งที่เราเห็น แต่เขาเลือกที่ไม่อยากมาเอง อันนี้ก็คือสิทธิ์ของเขา เราก็จะไม่บังคับเขา ก็อยากอวยพรให้ลูกนะคะ เผื่อวันไหน ปีไหน อะไรก็แล้วแต่ถ้าเขา วับเข้ามาเจอช่องป้านุชก็ ขอให้ลูกโชคดี ขอให้ลูกแข็งแรง ขอให้ทำอะไรก็สำเร็จสมบูรณ์ตามที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ เลี้ยงตัวเองให้ได้ รักษาตัวเองให้ดี แม่ก็อยู่ตรงนี้ถ้ายังอยู่ ถ้าแม่ไม่อยู่ ก็จะดูลูกอยู่ห่างๆ ก็แค่นั้นเอง ชีวิตมันสั้นนะคะ ชีวิตมันสั้น ฉะนั้นเราอย่าไปยึดติด กับความ น้อยใจ เพราะว่า เราอยู่กันไกลก็จริง แต่ความรู้สึกพ่อกับแม่ แม่ก็คือแม่ พ่อก็คือพ่อ พ่อแม่ดีๆก็เยอะ พ่อแม่ที่ไม่ดีเดี๋ยวนี้ก็เยอะ บางทีป้านุชก็กลัวเด็กสมัยเนี้ย เขาถึงไม่อยากมีชีวิตคู่กัน ไม่อยากมีลูกกัน เพราะว่ากลัวเป็นภาระ กลัวว่าลูกโตมาอาจจะมาตอบสนองเหมือนกับตัวเอง ตอบสนองพ่อแม่ของตัวเองป้านุชก็คิดนะ ก็คิดว่าเออเนาะ ชีวิตมันเปลี่ยนไป สถานการณ์ของ โลกเนี้ยมันก็เปลี่ยนไป การกินอยู่ใช้อยู่ ธุรกิจ ท้องฟ้าอากาศวันนี้หนาวพรุ่งนี้ร้อน ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด ฉะนั้นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณตาคุณยายคู่นั้นนะคะ หวังว่าทางรัฐบาล จะเข้ามาช่วยเหลือเจือจุน ในเรื่องของหยูกยาให้คุณยายนะคะ เพราะคุณยายก็ป่วยติดเตียง คุณตาก็จะเริ่มเป็นโรคเครียดร้องไห้ ดูแล้วเศร้าอ่ะป้านุชดูแล้วเศร้ามากๆเลย แล้วมานั่งคิด ถ้าเราอายุหกสิบ นั่นก็อีกประมาณสิบสี่ปี เพราะตอนนี้ป้านุชก็จะเข้าห้าสิบสี่ ใช่ไหมคะ เราจะอยู่ยังไงเนาะ ฉะนั้น มาค่ะ เรามาดูสุขภาพพร้อมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวป้านุชก็จะมาเมา เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงวัยทองนะคะ แล้วก็ เดทผู้ชายต่างชาติก็ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบวันนี้ก็เลยออกมาอัปเดตเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ การทำธุรกิจ สปาธุรกิจ การนวดไทยนะคะ Discovery ก็ เล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองที่ผ่านมานะคะ เป็นไอเดียให้เพื่อนบางคน แล้วก็ตอนนี้ป้านุชก็ยังทำอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ทำเยอะ แต่ก็ ทำไปเรื่อยๆนะคะ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาแชร์ประสบการณ์และคนวัยห้าสิบทำ YouTube แล้วมีประโยชน์ อะไรบ้างกับคน อายุเยอะอย่างพวกเรานะคะ over fifty years old doing YouTube โยคะป้านุชก็คงจะ ค่อยๆเข้ามานะคะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้ห้องนี้ สอนโยคะได้ไหม เพราะรู้สึกห้องมันแคบไปนิดนึง แต่ก็รอแป๊บนะนะคะ ไม่อยากสัญญา แต่ถ้าปนุษออกช่องมาเดี๋ยวทุกคนก็เห็นเอง วันนี้ก็ ขอตัวก่อนนะคะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปว่าปนุษจะมาเมาส์เกี่ยวกับอะไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องเหมือนเดิมค่ะปานุชี Nuchy Storytelling Thai Canada from Canada โอเคค่ะ บาย